ไม่เอาไปข้างนอกวันนี้อารมณ์เสีย
สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้กลับมาพบกันเป็นคลิปแรกนะ ของวันนี้นะครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Mitsubishi Attrage นะครับก็จะเป็นล้อสีบรอนซ์นะครับเป็นล้อตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็เป็นตัวที่ขายอยู่กับรถในรุ่นปัจจุบัน นะครับล้อตัวนี้เป็นสเปค4รู100นะครับเพราะฉะนั้นมันใส่ได้กับรถมิลานแล้วก็แอททราจได้ทุกคันนะครับแล้วก็ใส่กับรถ Mitsubishi 4รูมาตรฐานได้หมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อกัน ล้อตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับสีเดิมนะครับเวลาลูบดูนี่รู้เลยมันลื่นนะครับมันไม่สากตะกั่วเดิมอยู่ นะครับตะกั่วเดิมนะครับแล้วก็มี สัญลักษณ์ Mitsubishi นะครับ Mitsubishi นะครับแล้วก็ ขอบ15กว้าง5นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่38นะครับล้อแท้นะครับตัวนี้ชัดเจน 100% นะครับล้อแท้นะครับให้ดูก่อนเลย สวยงามสวยงาม นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับล้อตัวนี้ หาไม่ได้เลยนะครับไม่มีรถออกนะครับเพราะฉะนั้นมันหายากนะครับตอนนี้มีมา1ชุดนะครับสนใจสอบถามได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ช่วงนี้ก็ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับยังไงก็หมั่นตรวจสภาพยาง นะครับเอายางก่อนเลยถ้าหน้าฝนเนี่ยล้อค่อยว่ากันถ้าล้อไม่มีปัญหาใช้ล้อเดิมไปก่อนก็ได้ถ้างบไม่เยอะ นะครับแต่ยางต้องเปลี่ยน นะครับผมเห็นลูกค้าบางท่านดอกไม่เหลือแล้วนะครับเวลาเจอถนนน้ำขัง นะครับมันจะรีดน้ำได้ไม่ค่อยดีอาจจะเกิดเหตุการณ์รถลื่นถลายได้ยังไงก็ตรวจสอบด้วยนะครับก็ร้านเรานะครับตั้งอยู่เลยซอยทิทะเล21หรือ21มา200เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ